สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ dreamnachon นะคะ วันนี้ดีมก็จะมาพาเที่ยวชิคๆนะคะ staycation กับคุณแม่ค่ะ อ่ะแนะนำตัวหน่อยนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษของดีมเอง
ค่ะแม่เล็กค่ะ มากับลูกสาวคนเล็กติดใจค่ะ
คุณแม่เนี่ยจะถูกรู้จักกันในนามของมัมสเตอร์นะคะมัมสเตอร์อายุน้อยร้อยล้าน คุณแม่เคยมีแบรนด์เสื้อผ้ามัมสเตอร์เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งจะเป็นฉายา ถ้าคนที่ติดตามดรีมแบบบน Instagram หรืออะไรเงี้ยก็จะมีเห็นคุณแม่แวบๆออกมาบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยดรีมก็อยากจะมาพาแม่เที่ยวนะคะ เป็น part พาแม่เที่ยว ซึ่งในช่วงแบบว่า vacation นี้นะคะ ก็จะพาเขาเนี่ยไป staycation นะคะ ในกรุงเทพนี่แหละ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันนิดนึงเพื่อจะเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ และเดี๋ยวจะมาเมาว่าเราจะไปที่ไหนกัน
สวัสดีครับลูกค้าเติมอะไรครับ
เอา E20 เต็มถังค่ะ โอ้เพิ่งเคยเห็นเนาะ ปกติแบบก็คือแบบ
ไม่เห็นในข่าวแล้ว ในข่าวว่าจ้ะเห็นในข่าวแล้ว
อ้าวมามีเห็นในข่าวเหรอ หนูไม่เคยเห็นเลย คือแบบเพิ่งเคยเห็นอะความเขาบอกว่าเป็นที่ที่แบบไฮเทคสุดแล้ว ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด800 บาทครับลูกค้า
โอเค
ใช้เงินสดดีไหมลูกแม่เตรียมเงินมา
ไม่เป็นไรใช้บัตรคุ้มกว่า มามี
เอาเหรอ
คือยิ่งช่วงเทศกาลช่วงโปรนี้นะ คือใช้บัตรเครดิตกรุงศรีเนี่ย point คูณไป5ใช่ได้ 5 เท่า ก็คือช่วง 10 ถึงวันที่ 18 9 วันเนี้ยเขาเป็นโปรของเขา ก็คือยิ่งรูดเนี่ยยิ่งคุ้ม ได้ทุกปั๊มทั่วไทย ไม่ใช่แค่ปั๊มไฮเทคอันนี้นะ ไม่ใช่แค่เฉพาะปั๊มนี้ ก็คือได้ทุกปั๊ม โรงแรม ร้านอาหารโรงแรมได้หมด วันนี้เราก็สุดคุ้มกันไปเลยจ้ะ
ลูกค้าครับ มีบัตรเครดิตลูกค้านะครับ
ขอบคุณคะ
โปรโมชั่น่น้ำ2 ขวดนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ซึ่ง ภารกิจในวันนี้นะคะ คือดีมาตั้งใจที่จะแบบพาแม่ไปพักผ่อน staycation ก็คือไม่อยากจะออกต่างจังหวัดขนาดนั้นด้วยแบบว่าสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่อยากให้คุณแม่ออกไปเสี่ยง แต่ว่าในกทมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ประกอบกับเนี่ยคุณแม่ไม่ค่อย ชีไม่ค่อยจะชอบ ออกจากบ้านอ่ะชีติดบ้านมากถูกไหม
ถูกต้อง เพราะว่าใช้ชีวิตกับนอกบ้านมันยาวนานมากก็เลยไม่อยาก เดินท่อมๆอีกแล้ว
คือเขาอะ จะบอกว่าแบบเขาเที่ยวตั้งแต่สมัยสาวๆเที่ยวมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่คือตั้งแต่จำความได้ดิมแทบจะไม่ค่อยได้แบบมี moment แบบพาคุณแม่ไปเที่ยวหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยกันมากนักนะคะครอบครัวเราซึ่งตอนเนี้ยเขาก็เหมือนเกษียณตัวเองออกมาแล้วนะคะอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยเหงาๆเบื่อๆบ้างก็พาออกไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกบ้างนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปกันที่
Salarattanakosin
<laughs> เก่งมากค่ะ
รู้ล่วงหน้าแล้วค่ะ
โอเคก็คือวันนี้นะคะเราจะพาแม่ไปพักที่ Salarattanakosin ซึ่งที่เนี่ยจริงๆแล้วว่าดิมก็แอบเห็นแบบเพื่อนๆนะไปเช็คอินกันมาบ้างแล้วนะคะก็สวยดีเหมือนแบบวิวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเห็นวิวแบบวัดอรุณสวยดีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบแม่น่าจะชอบค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะอยากพาคุณแม่แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมา staycation นะคะไกลๆอะไรอย่างเงี้ยว่าห้องพักดีไหมอาหารดีไหมเป็นยังไงนะคะก็ติดตามค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะที่ Salarattanakosin คือเขาก็จะเป็นซอยเข้ามานะคะแล้วก็ทางที่ดีดิมไม่แนะนำให้เอารถมานะก็อาจจะนั่ง Grab มาหรืออะไรเงี้ยสะดวกสุดงั้นเดี๋ยวเราขอเช็คอินกันก่อน ขอบอกบุญป้ายยานิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวในช่วงเทศกาลนี้ดิมบอกเลยว่าโคตรคุ้มคือคุ้มมากๆใช้บัตรเครดิตกรุงศรีนะคือรับ point เพิ่ม5เท่านะช่วงวันที่ 10 ถึง 18 นะคะเป็นโปรที่แบบคุ้มมากใช้ได้แบบทุกโรงแรมทั่วไทยปั๊มทุกที่ทุกแห่งนะคะก็คือยิ่งเที่ยวยิ่งคุ้มอ่ะนะคะอ่ะเมาท์มอยถึงโรงแรมนิดนึงทันทีที่เดินเข้ามานะคะก็รู้สึกแบบ มีความเป็นแบบว่าบูติกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สวยอ่ะบรรยากาศเขาดีถ่ายรูปจะสวยมากเพราะว่าแสงดีมากศาสตร์ดีมากวิวดีมากนะคะตื่นเต้นแล้วขอแบบขึ้นห้องพักกันเลยดีกว่านะคะ ถึงแล
นอน้เตียงเลยนะ
ว ห้องก็จะเป็นแบบว่า feel แบบมินิมอลเนอะ มินิมอลเบาๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้สบายอ่ะ ห้องเขาอ่ะจะไม่ได้เยอะมีประมาณแค่15ห้อง ซึ่งแบบมี4ชั้น ชั้น5จะเป็น rooftop feel แบบว่า rooftop บรรยากาศอีก feel นึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ห้องทานอาหารน่ะจะอยู่ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนด้วย สวยงามไหมถูกใจ
จะไปดู ไปดูไหม
ถูกใจ
ถูกใจค่ะไปดูปะ
อันจานนี้คือแบบ หิวมากไม่ไหวแล้ว
อืมน่ากินเนาะ
ไม่ได้น่ากินไม่ได้น่ากินเนอะธรรมดาน่ากินมากทุกคนแล้วดูความกุ้งแบบ
กุ้งตัวเบ้อเลอ
ข้าวผัดกุ้งแม่น้ำนะคะคือแบบจัดเต็มมากแล้วก็อันนี้คืออะไรมามีโชว์หน่อย
ยำปูนิ่มค่ะ
แล้วปูนิ่มคือตัวใหญ่มากข้าวแช่นะคะ
มีเครื่องเคียงด้วย เครื่องเคียง
ซึ่งเป็น เมนู recommend ของที่นี่เลยนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวชิมก่อนละกัน
อืม
ก่อนอื่นทานอาหารเนาะสเปรย์กันนิดนึงเพราะเราก็แบบจับนู่นจับนี่มา อร่อยจริงๆเป็นอาหารไทยที่แบบว่าที่เข้มข้นมาก ขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาไปเที่ยว rooftop อีกจุดหนึ่ง
A few moments later.
อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่าวิว rooftop นะคะชั้น 5 ซึ่งก็จะดูแบบใกล้วัดอรุณขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดิมว่าถ้าประมาณแบบ6 โมงทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเห็นแบบเห็นวิวไฟอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะนี่เป็นโพเพเริ่มแบบว่าพระอาทิตย์ตกดินนะคะอ่ะนะคะ dreamnachon ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวชิคที่ไหนนะคะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปถ่ายรูปเล่นกับแม่ก่อนนะคะ
ข้างหน้าเหรอเร็วๆหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวจะได้อยู่ในโปร
<laughs> โอเค
แม่จะไปด้วย
อ่ะมองกล้องมองกล้อง